างนะแล้วก็ไปให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปโอ้โหไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับคุณเชื่อไหมครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปเจอไปเจอคลิปกล้องวงจรปิดนะคุณจิตดีนะคุณคุณเอ่อคุณคุณแต่ก็
ค่ะเขาไปเจอ
ภาพที่ถ่ายออกมานะก็อาจจะไม่ชัดเจนมากที่ควรเอาทีมงานทีมงานซูมเข้าไปเลยซูมเข้าไปเลยชัดๆเลยค้างภาพไว้ค้างภาพไว้อ่านะแล้วคุณจิตดีเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไง
ค่ะภาพที่
นะทุกคนก็ต้องบอกด้วยคำเดียวเลยนะเออเหมือนคุณจิตดีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ
คือภาพที่เห็นเนี่ยนะคะ
เออแล้วแต่ที่ที่เปิดท้ายกระบะมาใช่ไหมคุณจิตดี
ใช่ ใช่มีเปิดท้ายกระบะด้วย
จริงๆวันแรกเนี่ยอ่ะเอาเอาเอาขึ้นภาพนี้ขึ้นภาพท้ายขึ้นภาพท้ายขึ้นมาอ่าภาพที่หนึ่งติภาพที่หนึ่งนะภาพที่หนึ่ง
มีกี่ก้าด้วย
อ่าอ่าทีมทีมงานภาพที่หนึ่งซิภาพที่หนึ่งซิคุณจิตดีคุณจิตดี
ค่ะ
นะอ่ะคุณดูนี่คุณจิตดี
อืม
นะอ่ะนั่นแหละใช่เลยอันนั้น
แล้ว
นะนะ นะอ่ะแล้วพอเปิดมาก็เอ๊ะอะไรวะ อ่ะดูดูดูสิคุณจิตดี
พ่อต้องพูดปรากฏว่าเยอะ
ปรากฏว่าปรากฏว่า
ล่าสุดล่าสุด